โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นใครผมชื่อไอซ์เนาะ ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีลง add-on Pokebedrock เนาะ มันมีอยู่ 2 ขั้นตอน เอ้ยไม่ มันมีอยู่ 2 แบบนะ แบบแรกคือแบบใช้แอปกับ ส่วนแบบที่ 2 จะเป็นแบบ เข้าเว็บเนาะ ผมจะเอาเป็นแอปก่อนนะ เพราะว่ามันง่ายกว่า ให้ท่านผู้ชมโหลดนี่ครับ DL เนาะ กดเข้าไป โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ กดค้นหาครับ พิมพ์ไปว่า โปเกมอน พิมพ์แค่นี้ก็พอ หรือเปล่า นี่นะ มันก็จะขึ้นอันนี้ให้ ที่มันติ๊กตุกแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ นี่นะ เอา โอเค เรียบร้อยนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ ผมก็ลืมบอกอันนึงนะครับ มันใช้ได้แค่เวอร์ชัน 1.20.70 ขึ้นไปถึง 1.20.9 เนาะ เอาแค่นั้นก็พอนะ เพราะว่าถ้า 1.20 ถ้า 1.21 มันจะใช้ไม่ได้นะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดนะ แล้วก็ กด yes โอเค มันจะให้รอประมาณ 30 วินะ แล้วก็กดกากบาทโฆษณา มันก็จะโหลดให้อัตโนมัติ แล้วก็ต้องโหลดอีกอันหนึ่งด้วยนะครับนะ ก็น่าจะ อ๋อ โอเค ไม่ต้องดูโฆษณา อันต่อมาไม่ต้องดูโฆษณา ก็ดีอยู่ โอเค ดาวน์โหลดไปนะครับ ชึบ โอเค แล้วก็ กดอันเขียวๆฝั่งขวาล่างนะ ข้างๆไฟล์ มันก็จะขึ้นแถบด้านบนอย่างนั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะ โอเค อีกอันนึงก็ดาวน์โหลดไปนะ ตึ๊บ อ้าว ไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ โอเค ขึ้นแล้วนะ แบบที่สองก็คือ ตามลิงก์ผมมานะ ก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมแชร์ไปฝั่ง Google ก่อนนะ Google Chrome เลื่อนลง เลื่อนลง โอเค กด ตึ๊บ โอเค ให้กดอันนี้ YouTube นะ สมัครบน YouTube แล้วก็ กดติดตามนะ โอเค แล้วกลับมา นี่ครับ รับลิงก์ ดาวน์โหลด โอเค ฮะ โอเค นี่ ขึ้นแล้วนะ อันนี้อันแรกครับ ใช่ อันแรก ย้อนกลับไป ย้อนกลับอีก ย้อนอีก ต่อมาครับ อันนี้ต่อนะครับนะ โอเค ดาวน์โหลดไป นี่ ก็รอไปครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเนาะ นี่ อันนี้เป็นของเซิร์ฟ อันนี้เป็นของ Discord ก็แค่นี้นะ แล้วก็เข้าให้กด FX FX แทนเลย คือ ES ของผมมันไม่ได้อัปเดตนานมากแล้วนะ ประมาณ 5-6 ปีแล้วเนาะ อันนี้ก็ FX โหลดได้จาก Play Store RS ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมใช้อันไหน เดี๋ยว ใช้ไหนวะ เดี๋ยว ซวยละ ใช้อันไหน เดี๋ยว ดูก่อน ไม่ได้จำชื่อเมื่อกี้ครับ อันนี้ ฮะ 1.7 แล้วนี่อะไร อ๋อ อันนี้อันเก่า 1.6.9 1.6.19 โอเค อันนี้ลบทิ้งไปนะครับ มันไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็ ชึบ ด้านล่างไหม หรืออยู่ตรงไหนวะ นี่ 1.6.9 ครับ ไป 1.6 1.19 อัปเดตล่าสุด เดี๋ยวมาปุ๊บ อ้าว ไม่ใช่อีกอ่ะ เอาเดี๋ยว ทำไมไม่ใช่วะ อ๋อ 1.6.17 1.6.19 อ๋อ แสดงว่าในเว็บมันน่าจะเป็น ของล่าสุด ในแอปนี่รออัปเดต ก็โอเค แต่ผมย้ำก่อนนะว่ามันเล่นได้แค่ 1.20.70 คือ 70 กว่าๆเนี่ยเล่นได้ แต่อย่าให้ถึง 1.21 มันจะเล่นไม่ได้ ผมลองดูแล้วนะ ฮะ อันนี้ก็ลบไปครับ เดี๋ยวมันหลง ใช่ ผมยิ่งหลงอยู่ด้วย โอเค ให้กดค้างเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็บนเลยนะ มันมีให้ติ๊ก ก็ ลบเหมือนเดิม จึ๊บ โอเค กด เอาละ กดตามผมเลยนะ อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็เปิดอันนี้ทั้งหมดนะ น่าจะแค่นี้นะ โอเค แล้วก็จะเป็น 1.6.17 ก็ได้ เอา อ๋อ มันให้อันนี้เลย แล้วไอ้19เนี่ย 19ใช้ไม่ได้ <laughs> ของผมได้แค่ 1.614 เพราะว่ามันให้มาแล้วเนาะ ก็อีกอันนึงก็จะเป็น อันนี้เหรอ <laughs> มันให้ผมใช้แค่ 1.9 ไอ้ 2.9.4 เนาะ ก็ อย่าลืมเปิดอันนี้ด้วยนะครับนะ เพราะว่า มันไม่ให้ใช้ mod อื่น add-on อื่น ช่างมัน ที่เหลือก็กดไปครับ ต้องใส่ add-on ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้ รอ โอเค รอต่อไปครับ โอเค ถ้าขึ้นภาพดำอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับนะ ก็รอให้มันมานะ คิดว่าสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เลือกได้ตามปกติ โอเค เอาล่ะ ผมก็กด นี่ มันก็จะมาแบบนี้ให้เลย ปกติเลยครับ พวกบอลอะไรพวกนี้ก็ได้หมดปกติครับ นี่ มันจะกระตุกนิดนึง เพราะว่าผมเพิ่งสร้างโลก ใช่ โอเค นี่แหละครับ ปกติครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
Till the day I die.